สวัสดีครับ วันนี้รีวิวตัวนี้เป็นจอตรงรุ่น Android Ver สิบ นะครับ เป็นจอกระจกนะครับ มาตรงรุ่นพร้อมหน้ากากและก็กรอบของตัว Almera นะครับ ตัวบิวก็จะบิวตั้งแต่นี้เลยนะครับ เก็บ เก็บขอบตั้งแต่นี้ไปเลย มานี่ก็คือมาทั้งหมดตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านนะครับ ขอบเก็บมุมทั้งหมดเรียบร้อยนะครับผมยาวลงมาจนถึงข้างล่างนี้นะครับ อันนี้เป็นชิ้นเดียวที่มาด้วยกัน อ่ากรอบก็วิ่งมาจากนี้เลยวิ่งขึ้นมานี้เลย จะบิ้วขอบมุม ก็บางเฉียบนะครับ ตัวนี้เป็นจอ สิบ นิ้วของ Almera นะครับ จอใหญ่สุดของ Almera แล้วไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วนะครับ ก็เป็นจอกระจกนะครับ ไหลลื่น ทำงานได้ไหลลื่นนะครับผม อ่าตัวนี้ก็รองรับเล่นสองจอ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดตัว Google Map อ่าเราเล่น Google Map ไปแล้วก็เราก็ เปิด YouTube ฟังได้นะครับ พร้อมๆกัน ตัวนี้ก็ ซี พี ยู ก็ไหลลื่นนะครับ
เจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนะ
อ่าครับ ก็รองรับ multifunction ทั้งหมดนะครับ แต่พอดี ตัว Almera ตัวนี้ไม่มี multifunction นะครับ ผมก็เลย ต้องปรับหรือว่าใช้คีย์ลัดเอานะครับ สามารถทำงานได้สะดวกขึ้น ตัวนี้ก็ทุกอย่างก็เป็นจอเต็ม ชัดมากนะครับ ใช้งานได้ จอสามารถมิวมิวทิ้งได้เหมือนกับ เราก็เล่นได้เหมือนกับตัว สมาร์ทโฟนทั่วๆไปนะครับ คล้ายๆกัน เล่นไม่ยาก อืมครับผม มองได้ทุกมุมนะครับ เพราะตัวนี้เป็นจอกระจกแล้ว เป็น ไอ พี เอส มองมุมไหนก็ชัดนะครับ รองรับเน็ตทั้งหมดนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งหมด อ่าเดี๋ยวผมเพิ่มแสง
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอก
ประมาณนี้นะครับ ก็สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ มีมากกว่า แปดสิบ รุ่นสามารถทักได้นะครับ ก็ติดตั้งได้ทั้งหมดสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆเส้นบางนาตราดทั้งหมดนะครับ แล้วก็เทพารักษ์บางพลีนะครับ สนใจ สามารถติดตั้งได้นะครับ ตอนนี้ก็รีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Almera ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ